สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเซย่าก็จะมากินน้ำมันปลาค่ะ เนี่ยนี่นะคะจะเป็นน้ำมันปลาของกิฟฟารีนค่ะบำรุงสมองค่ะจำแม่นเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะ ทานง่ายมากเลยนะคะ เปิดฝามานะคะ แล้วก็กินได้เลย นี่ค่ะ จะเป็นเม็ดแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะ สาม สอง หนึ่ง อืม กินวันละสองเม็ดค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ จากคนที่ แต่เด็กที่นะคะ ที่แพ้อาหารทะเลกินไม่ได้ค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ